สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที
Siri Park นะครับ
่
and Zoo ศรีราชานะครับ ซึ่งที่นี่นะครับ เราได้ข่าวมาว่ามีสัตว์หลากหลายนะครับ และมีจุดถ่ายรูปเยอะนะครับ และมีกิจกรรมให้เราดูด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องดีๆกับน้องไอดีจะได้ไปดูอะไรและถ่ายรูปตรงไหนบ้างกัน ครับผมไปกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะลุย
เฮ้ย
วิ่งมาแล้วครับสองมาเลยครับสองแล้วสี่เข้ามาครับสี่เข้ามาแล้วตรงมาแล้วครับตรงมาแล้วครับทีมแรกเข้าเส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะครับทีมแรกนะครับ มาดูทีมที่สองต่อนะครับทีมที่สอง ทีมนี้มีทีมของตัวผู้ครับมีอยู่8ตัวนะครับทีมของตัวผู้นะครับ น้องหมูออกมาแล้วครับน้องหมูออกมาแล้ว เตรียมตัว หนึ่งสองสามไปแล้วครับวิ่งไปแล้วตีโค้งแล้วครับตีโค้งแล้วครับผมจะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราจะมาถ่ายรูปกับสิงโตกันนะคะทุกคน สิงโตเหมือนแมวมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็ถ่ายรูปกับน้องเสร็จแล้วนะคะ น้องน่ารักมากเลยน้องนอนอยู่แล้วเราก็มาถ่ายรูป น้องเหมือนแมวน้อยๆเลยค่ะ
ไม่เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้เรามาซื้ออาหารนะคะ เจอแม่ค้าด้วยแม่ค้าหรือพ่อค้าคะ พ่อค้าเจอพ่อค้า พ่อค้าสุดหล่อชื่ออะไรนะคะพี่
ทิกเกอร์ค่ะ
อ๋อทิกเกอร์ เจอพ่อค้าสุดหล่อขายตะกร้าผักชุดละ50นะคะ เอาไปให้น้องๆได้
คนละครึ่ง
เฮ้ยน้องเดินไอใดนั่งลงสิคะ น้องก็จะได้
ให้แล้วปล่อยมือนะครับอย่าคามือไว้นะครับเดี๋ยวน้องจะกัดนะครับเพราะว่าผักผลไม้มันติดมือน้องนะครับ
วิธีให้อาหารนะคะ ก็คือให้แล้วก็ปล่อยเลยค่ะ
แต่ให้แล้วปล่อยมือมันก็ไม่ทำอะไรเราเพราะว่า
ไม่เอา อุ้ยมีขึ้นกระก้าด้วย ไอเอาผักออกจากถุงไหมลูก จะหยิบง่ายๆ ดูน้องกระต่ายลุมไอดี น้องกระต่ายลุมไอดี
ได้เหรอ
ได้ลูกได้ พี่ดีเทผักใส่ตะกร้าไปเลยสิลูก
อ๋อนอนนอนนมอยู่
น้องลุม
เจหนูแล้วหมดแล้ว เจหนูยกหมดแล้ว
น้องลุมไอดี กระต่ายลุมไอดี น้องทำอะไรน้องเล่นชิงช้า มันจะพาไปดู เห็นไหมเห็นไหมน้องเล่นชิงช้า นี่ทุกคนกำลังมองเราอยู่เราไม่มีถุงอาหารนะเธอนี่น้องเล่นชิงช้า อย่าซวบเรานะ เราไม่มีอาหารเธอทุกคน น้องคิดว่าเรามีอาหารน้องมาหมดเลย เรามามือเปล่า เธอ
มา โอ้นะมาโอ้มอง
ให้อาหารลานะคะ มีลา มีม้า
มา
ให้โซลานนะลูก
ตัวนี้ลูก
ไป ก็ได้แล้วเนี่ย
นี่เขาได้กินแล้วลูกก็ให้ตัวที่ไม่ได้กินนะตัวไหนไม่ได้กินนะลูก
กลัวเหรอ อ้ำนะลูก
เอาทำดีๆลูกทำดีๆพี่ไอให้ใหม่ เออเก่งมาก
หนักแม่
ทางนี้สิน้องดีหันมาทางนี้
เห็นไหมคะ
เห็นไหมคะไม่เห็นค่ะ
น้องไก่
น้องไก่อยู่ตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะ
ลูกเจี๊ยบ
ไหนไหนไหนอ๋อมีเบบีด้วย กล้องไม่ซูม กล้องไม่ซูมอ่ะ คนนี้มีอะไร
ที่จอดเขาไม่ชอบเสียงดัง
โอ้ยน่ารักอ๋อใช่เขาไม่ชอบเสียงดังเห็นไหมนะเขาหูตั้งแล้วนะ เขามีสองคนนะ
แล้วตัวผู้กับตัวเมีย
นี่แล้วคนนี้ก็มาสวัสดีอีกแล้วชื่อ ใช่
น้องไม่ชอบเสียงดังน้องหูตันเลย
น้องหูตั้งเลยน้องไม่ชอบเสียงดัง
ไม่ชอบเสียงดังถ้าน้องได้ยินเสียงดังน้องจะโมโห แล้วน้องก็จะแม่ดูดิ ไม่ดูดิเกามุน
อันนี้ก็เป็นกรง meerkat นะคะ
ร้อนแท้
แล้วคนนี้ก็จะเป็น prairie dog
ที่มันกรี๊ดเลยเรา
มันกรี๊ดใส่เราพี่ไอบอกมันเคยกรี๊ดใส่เรา
เนี่ย
โน่นดูน้อง meerkat แล้วคนนั้นเขามอง
เราทำอย่างเงี้ยเราตัวเนี้ย
แล้วน้องคนนู้นเขาเล่นรายการสี่ตัวน่ะเขาเล่นอะไรกัน
ตัวนี้ก็มี
นะเขาเล่นอะไรกัน
หมามี่หมามี่แม่น้องมองหนูอ่ะหมามี่หมามี่
พี่ไออยากเคาะ
หมามี่ หมามี่
นู่นคนนู้นเขาเล่นอะไรกันเอาเข้าไปแล้ว
อุ้ยเขาโทษ นี่เขาทำท่อแตกเลยไง
เขาเข้าแล้ว
เขาทำไม่ท่อแตก
สวัสดีครับครับครับ ครับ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  เจอด่านเจอด่านลอยเจอด่านลอย เจอด่านลอย
ละอันนะ
เจอด่านลอย
อันนั้นกันเลยอ่ะ
ครับครับเจอด่านลอยกัน
นี่นะน้อง
เจอด่านลอย
แม่หน่อยนางน้อง
เจอด่านลอย เจอด่านลอยอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เจอด่านลอย
อ๋อ
ไม่ไหวเหรอ เดี๋ยวก่อน
ดู
เอาไหม
จับมือกับศิลปินเหรอลูก
ให้พี่ เดี๋ยวเขาเอางวงพันโอเค ไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำอะไรโอเคมาตรงนี้
พอแล้วพอแล้ว
น้ำยำตอนนี้ อันนี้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 
มีคนอยากกินอีก
พอแล้วลูก
คนนี้ตาม
ได้
โอ้โอเค อะไรจะกลัวอะไรจะกลัว
ไม่ได้กลัวเขา
เดี๋ยว
คน
น้องขอกินอีกมันหมดตะกร้าแล้วครับครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เขาก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ไปแล้วนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เอาแล้ว รู้เหรอ
อันนี้อยู่กับน้องคาปิฮาร่านะคะ
น้องมาหา
แก๊งเด็กข้างบ้าน
น้องคิดว่า
ที่เราไม่มีอะไรให้น้องแล้วหมดแล้วล
น้องกินแอูปเปิ้ลดิ
ก น้องกินแอปเปิ้ลพี่ดูพี่ไอไปกอบกรงคาปิฮาร่า
มาเยี่ยมได้ไหม ไม่หิว มาเยี่ยมไม่ถึง
ดูน้องน้องมาหาสัตว์ที่นี่เป็นมิตรทุกตัวเลยค่ะน้องน่ารักมาก
เป็นมีม พ่อตัวนี้ก็เป็นมีมเป็นมีมเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นมีมเหรอลูกพี่เอดีบอกตัวนี้เป็นมีม
และตัวนี้เป็นมีมเป็นมีมหลัก เป็นมีมหลักเลย
ดูน้อง
ที่น้องชอบกรีดอ่ะ
เนี่ย เห็นไหม
น้องชอบกรี๊ด
เนี่ยเราก็หลอกมนุษย์เนี่ย
นี่เลยดูอันนี้น้อง
มนุษย์ก็มาเดินเมื่อยตุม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 เนี่ยมนุษย์เนี่ยเราก็มานอนดูเนี่ยดูเราบ่นเนี่ย
พ่อดอนเขานั่งคุยกับน้องแพรรี่ด็อก
เนี่ยอ้าวไม่ลุกขึ้นมาด้วย
เอาจะหลับอีกยังไม่ได้ฟังเราบ่นอยู่เนี่ย
นั่นน้องตัวนู้นเป็นหัวหน้าแน่เลย
เออแม่เนี่ยนะไอตัวนี้เลยมีมันยืนขนาดนั้นน่ะ
วันนี้เราอยู่ที่
ยืนตลอดนะ
น้องเพลลี่ด็อกนะคะส่วนน้องคนนู้นก็กิน
มันโอ้โหสบายไปไหน
โอ้โหกินโอ้ดูดุนพุ
สบายมากฟ้า
งออกข้างแล้วนะเห็นไหมว่าดูน้องกิน
พ่อสบายไปไหน
โอ้กินอย่างเดียวเลยน้องคนนั้นน้องคนนั้นก็เฝ้ายามเหรอน้องคนนั้นน่ะน้องคนนั้นยืน น้องคนนี้ก็เป็นเบบีน้องเข้าไปนอนแล้วอุ้ยน้องมีเบบีน่ารักจังเลยเห็นไหมคะ ข้างใน อ่ะพี่ไอไปนั่งรถเปิดประทุนแล้วเนี่ยดูสิ แล้วพี่ไอนั่งรถเปิดประทุนเหรอลูก ฮัลโหล ขับรถไปเที่ยวไหนคะ ขับรถพาแม่หรือพาสาวไปเที่ยว พาแม่ไปเที่ยวพาแม่กับพี่ดีๆไปเที่ยวเหรอลูก พี่ไอถอดหน้ากากแล้วเดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปให้ อันนี้เรามาอยู่ที่คอกคไดจระเข้เรามาดูน้องกันดีกว่า
ขอเชิญเลยนะครับแขกท่านใดครับที่ดูหมูที่เลิกหมูที่แก่นะครับขอเชิญเลยนะครับ
มันไม่โฟกัสอ่ะ น้องนอนตากแดด
ขอเชิญนะครับอีก 3 นาทีนะครับเปิดรายการนะครับขอเชิญเลยนะครับ
กล้องมันไม่โฟกัส จ้าเอ๋น้องอยู่ข้างล่างอ่ะ
รอบเที่ยงของวันนี้นะครับขอเชิญเลยนะครับ
อันนี้เราอยู่ที่บ่อปลาช่อนอเมซอนนะคะ น้องอยู่ข้างล่างเราสามารถให้อาหารน้องได้ นี่น้องมาโชว์ตัวเขาคิดว่าเราจะให้อาหารเขาแน่เลย
เดี๋ยวนะครับจับจองอาหารนะครับนั่งชมได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับขอเชิญเลยนะครับ
ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นี่เต็มเลยน้อง ตาเอ๋เดี๋ยวน้องซวบมือ
นะครับคูปองก็จะเป็นแบบนี้ครับสามารถมาแลกอาหารได้ทุกชนิดเลยนะครับ ครับนี่เลยครับก็แลก คูปองใช้แลกน้ำมาเรียบร้อยนะครับ
ขอเชิญเลยนะครับแขกท่านใดครับที่ดูหมูที่เลิกหมูที่แก่นะครับขอเชิญเลยนะครับ
จริงๆผมก็แลกไอศครีมนะครับเป็น4 โคนนะครับแล้วก็ นี่นะครับแดงโซดานะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ คูปองที่ได้รับมานะครับแลกอาหารแลกน้ำนะครับแล้วก็
ขอเชิญนะครับอีก3 นาทีนะครับเปิดรายการนะครับขอเชิญเลยนะครับรอบเที่ยงของวันนี้นะครับขอเชิญเลยนะครับ
เป็นแลก อาหารสัตว์ได้เลยนะครับคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้พวกเราก็ได้เดิน ครบหมดแล้วนะครับ ได้ไปถ่ายรูปด้วยนะครับแล้วก็ให้อาหารสัตว์หลากหลายนะครับคูปองนะครับผู้ใหญ่100 บาทนะครับ ส่วนเด็กครับฟรีนะครับ ในคูปอง100 บาทครับสามารถเอาคูปองไปแลกเป็นอาหารสัตว์นะครับแล้วก็เลือกให้อาหารสัตว์ได้หลากหลายเลยใช่ไหมดี
ใช่แล้ว
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นช้างนะครับเป็นกระต่ายนะครับ เป็นแพะเป็นแกะครับหรือเป็นเต่านะครับ มีหลากหลายสัตว์นะครับก็ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดครับสนใจพาลูกๆมาเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับก็แนะนำให้มาครับที่นี่เลยที่ไหนนะ
ซีรีพาร์ค
Siri Park ศรีราชานะครับนอกจากคุ้มค่าแล้วนะครับ เด็กๆมีที่ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เรา จบคลิปครับที่มาที่สวนสัตว์นี้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ต่อไปเดี๋ยวมาดูครับว่าน้องไอดีกับน้องดีดีจะไปที่ไหนกันต่อนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเรานะครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม